โอ้เดี๋ยวนี้ผู้ชายแกงไหมเนาะ บ่คือแต่เก่านี้
ตายมันบ่แม่นเบิดบ้านหรอกผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
ก็บ่เปิดไฟแล้วแต่มีไฟนะ ฮ้อนล่ะ
ผู้ เฮ็ดก็เฮ็ดผู้บ่เฮ็ด
ใส่ละสตาร์ทหยังคือดังคือบ่ได้แกงยาก ฮะ
มัน
โอ้จะตีนเหยียบติ
เออตีนเหยียบเยอะ
ไว้เคียงมันอยู่ไสล่ะ
โอ้ยก็หมู่เหยียบจักรนะ
มอเตอร์เหยียบ
นี่
เอ้ยอ๋อ น้อยๆนะ
เนี่ยใดอ่ะ
โอ้
ต่อใส่ใด
เครื่องจักรติ เครื่องเหยียบจักร
แม่น
เหยียบผ้านะ
เออใดเหยียบผ่านนะ
ว้าย
ดัดแปลงเอา
ดัดแปลงเอาติ
แม่น
โอ้แล้วไว้ดวงกันว่าซั่นน่ะ
โอ้ยอยู่แตะบ้านก็ขี้คร้าน
แต่ก่อนนี่แกงเทละโบกเนาะมือแกงโอ้
โอ้ยเป็นระบบแล้ว
แขนลอยแล้ว แต่นี่ผู้ชายก็ซอยเฮ็ดได้ผู้หญิงเฮ็ดบ่เป็นซำบุ จะเฮ็ดเป็นบ่ผู้หญิงนะ จะเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็น
เจ้
แล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ดเป็นนะ
โอ้
ผู้คนสองคนก็บ่เฮ็ดซอยกันก็มันก็ไปบ่ได้
จักแล้วหาเที่ยอ้างว่าไปเอาหญ้าเอาค่ะ
แล้วง่าย
หาเที่ยว่าบ่เฮ็ดดอกไปเอาหญ้าดีกว่าสิว่า
เฮ็ด กลับมาก็เฮ็ดไหม
อ๋อ
จำเป็นก็ต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดซอยกันนี่เอาติ
เห็นก็มีก็ดีก็มี
ก็เลยต้นแบบนี้เอามาสองอย่างเลย
เอา
อันนี้จะมัดมีลายหยัง
โอบมีนกเนี่ย
โอบ
โอบแดง
โอบแดง
โอบมีนกโอบ
นก นกตัวใหญ่แท้เนาะ
นก
นี่ที่จากตรงเนี่ย
ที่ตรง
ที่ตรง เจ้าตัวที่ตรงคือบ่หนาปานใดหั่น
หลายลำเลียง61เลย
บัดนี้ไปย้อมที่หยังอีกเป็นโอบแล้ว
ที่ในบักหอม
แน่เอาไปใส่ตาสีจังซั่นอีกเนาะ
เป็นมักสีน้ำเงินก็ล่างอีกจ้ะ
โอ้ เคี้ยเด้บัดนี้เคี้ยเตรียมเคี้ยหยัง
เนี่ย หัวแดงกินแดงเนี่ย
โอ้
แดงกินแดง
อันนี้เจ้าใส่ซื้อสีธรรมชาตินำเขาบ่
บ่เคมี
สีเคมีเลยติ
เฮ็ดเคมี
ลางคนเพิ่นก็เอาเกะ
ไอ้พวกนั้นมันธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ ตำเองติบัดเนี่ย
บ่จ้างเหรอ
เฮ้ย
จ้างเพิ่นตำเหรอ
จ้างตำจังไดเนี่ยเขาคิดจังได
ตรงละคู่ละ700พุ่นแล้ว
ค่าตำมา
เออนี่ได้หรอว่าเฮ็ดไปซื่อ
จะเหลียไปจะว่ามีกำไรบ่ยายจักแล้ว
<laughs>
ไปจ้างมาจ้าง
มีแต่จ้างกับจ้าง อันอยากเฮ็ด
อยากเฮ็ดคันทุนหายกำไรสิเบิดเบิดเลยอ่ะ
โอ้
พ่อเป็นยากเด้อเนี่ย จะเฮ็ดไปเรื่อย
ขายตรงเท่าใดเอาขายตรงเท่าใด
ตรงละ อัน 1,800
ตัวละ1,800
เออ บ่ฮอด2,000นำเพิ่นดอกเพิ่นซื้อให้ส่ำนั้นอยากได้2,000เพิ่นก็ให้
ที่ ไปจะ โอ้
คู่ละ35 ผู้ 36 ไป
ไปขายข้างนอกก็ได้แล้ว2,000 2,000 กว่าไปเลย
แม่น
เฮ็ดให้อีบนขาประจำเขา
เขาเฮ็ดให้เขาเนาะ
โอ้ให้ขบวน
เออ
ส่งให้เขาเลย
ต้องให้เขา
ก็มีคนมาซื้ออยู่เฮียนได้ขายบ่ล่ะ
เขาก็
ก็ ลังหาก็บ่ได้ขายแหละมันเขานั่นนะ
คันเหลือจากเพิ่นจ้ะ
บ่ขายเออกันเหลือจากเพิ่นแล้วก็สิขาย
โอ้ต้องส่งให้เขาก่อน
ต้องส่งให้เพิ่น
ส่งให้เขานั่นแหละ
อืม
ขายข้างนอกก็
ประจำมาตั้งหลายปีแล้ว
เด้
ขาย2,000กว่า
1,800ค่าต่ำก็เจ็ด
คู่ละ700 นี่แหละ
คู่ละ 700คู่ละ 400เอา 400ตรงนึง
อัน จากนั้นผู้ ต่ำกับผู้เจ้าของลงทุนนี่ได้
ได้ซ้ำกันติ
นั่นเพิ่นสิได้หลายกว่าเจ้าของ
ที่เขากัน
<laughs> เนาะ
คิดแล้วว่ามันหูอะไร 7,000กว่าพุ่นน่ะ
ค่าต่ำมา
เออ
แม่
7,800
7,000 8,000
แปด เกือบหมื่นเลยเนาะ
เออเหยียบมันคือกันนั่นแหละ
ค่ารับตับ
เคลียร์มันกับเหยียบมันคือกันนั่นแหละ
เออเคลียร์
มัน
เออ
แปด
ผู้เจ้าของซื้อทั้งไหมเคลียร์ไหม
เออ
ไหมมัดมีเลย
เคียอีก
ไล่คักๆบ่ได้ดอกเฮ็ดไป
ค่ะ
8,600
คุณน่ะ บัดนี้ค่าแรงเจ้าของอีกบ่มีซ้ำ
เออบ่ไล่บ่ไล่
บ่เดี๋ยวเฮ็ดตัวพวกนี้แหละ
<laughs> ได้บ่ทอผู้ต่ำ
โอ้ผู้ต่ำได้เงินหลายกว่าเนาะได้เงินง่ายบ่ต้องเฮ็ด
เออ บ่ได้ลงทุน
อืม
เคีย8,600บาทเนี่ยซื้อหมูนี่จะกิโลบาท
เออซื้อไหมเนี่ยเด้
แม่นมันไปจ้างเพิ่นลางเที่ยไปจ้างเพิ่นอีกโลละเท่าไหร่ยายเนี่ย
จ้างปั้นนะ
จ้างแจ้ง
จ้างแกงเนี่ย
โลละ
จ้างโอ้
โลละ
แกงของกี้ตั้งหากคนนี้ลำไรได้ไหมบ้านอ่ะมันคือไหมเจ็ดเด้
โอ้แกง เด้ เนี่ย
สองเดียวสามเดียวเลย
เนาะกลัวจะไม่เฮ็ดจังซี่อีกเนาะเจ้าของเฮ็ดเองอะ
เออ มันไปสิได้เป็นตรงเลย
อืม
ขายเกียร์ก็เอาไป ไปไล่คักๆแล้วโอ้ย
ไล่คักๆแล้วผู้รับจ้างตำหูได้เงินดีกว่า
ได้เงินดีบ่ได้
ได้หลายกว่าเจ้าของ
อืม
ลงทุนเด้
อืม เฮ็ดเขาเฮ็ดไว้ให้แล้ว ปั้นหลอดไว้ให้พร้อม
แม่นไม่ให้ยานมาตำอย่างเดียว
<laughs> เนาะตำอย่างเดียว โอ้ได้คนละอย่าง
ก็เพราะนั้นเบิกเงินเนี่ย
อืม ว่าท่านแล้วก็ได้
โอ้ยว่าแต่เขามือว่าสองเพราะสองตรงนี้เบิกแล้วเงินนะ
อืมนะ
โอ้ยเจ้าเจียใส่ว่าให้แล้วนังเทียก็ได้
อืม เขา ต่างคนต่างอันหาเงินเนาะ
เออตัวแกที่เอาไปให้เขาไทยปื้อปื้อดิ ไปส่งเขาก็ได้
เขาให้บ่ให้ทันทีบ่
ให้อยู่
เทียก็ให้ลังเทียก็เดี๋ยวส่งเขาบัญชีให้
นั่นเด้
บ้านก็ฮัลโหลใครได้ยินฮัลโหลอย่างนี้แล้วไปอ๋อส่งแล้วส่งแล้วเนี่ย
อืม เออ
ไปอีก
โอนเข้าบัญชีเอา
ไปเสียไปก็
มาเฮ็ดแตะนกตัวใหญ่เนาะ เพิ่นขายดีตีนกตัวใหญ่นะ
อืม จักของสั่งให้เฮ็ดแตะนกให้
เขาเฮ็ดต้นนก
โอ้บ่
มันสิขายดีของเขา
แสดงว่าเพิ่นขายดีอีหลีเนาะ
แม่นสิว่าขายบ้านเขาไม่ได้ขายดอก
เนาะ
บ่ให้มัดมีแนวอื่นให้มัดแตะนก
มัดแตะนกเลย
เออนกหยังก็มัดไป
ยายนังเทียมมัดต้นนกหลายเซ็งเก่ง
ว้า <laughs> สิ
มัดได้เงินไปไม่เฮ็ดเขาบอกว่าเฮ็ดยังไงอีกนะแม่บอกว่ามัดนกอย่างเดียว
นั่นนั่นแหละ
ยายมัดได้เงินไปได้ป่ะไม่เขา
อยากได้แนวอื่นนำหมู่ติ
เปิดเซ็งมานะโอ้เซ็งนี้เขาผู้ซื้อ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ